One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับน้องคูน
มาแจกมา
ต่อ
จิ๊กซอ
จิ๊กซอว์ครับ
ว์
เป็นจิ๊กซอว์รูปอะไรเนี่ย นี่ค่ะ นี่ มา
มันต่ออะไรอ่ะ
มันมีทั้งหมด โอ้โห หลายชิ้นเลย
มันต่ออะไร
ต่อเนี่ย รูปนี้ลูก รูปเนี้ย ที่มี ที่มีอะไรด้วยอะ เหมือนอัศวินอะไรอย่างเงี้ย มีเจ้าชาย มีเจ้าหญิง มีม้าด้วย
อ๋อต่อมา
อ่าต่อให้เป็นรูปแบบนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะต่อกันนะคะ
ต่อมา
ให้ดูคิ้วตลกดิ
มา
<laughs> มันตกตก หงายก่อน หงายก่อน หงาย หงายขึ้นมา อันดับแรกนะครับ น้องคูน น้องคูนหาที่เป็นตรงนี้ มันจะง่ายก็คือหาตรงขอบมันลูก
ไม่ชอบใจ
นี่ หาแบบนี้ วางนี้ไว้ก่อน อันดับแรกเราดูตรงมุมมัน มุม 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 มุมมัน มันจะมีตรงโค้งๆ
หืม
อยู่ตรงไหนวะ นี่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  มีตัวนี้ เหมือนนี้เลย เห็นไหม มีแบบนี้เลย อันนี้อยู่ตรงมุมนี้เลย แล้วก็อะไรต่อดี ตัวที่เป็นตัวหนังสือ นี่ป้าฝ้ายได้ละป้าฝ้ายได้ละป้าฝ้ายได้ตรงนี้ นี่
มา
มีไหม ดูตามรูปนี้เลยลูก ในนี้มีรูปไหม มี มีตรงนี้นะคะ
เล็กนี่นะนี่หรือเปล่ามะ
ไหน
ต้องใช่แน่ๆมาอยู่กับเธอ
อันนี้ต้องอยู่มุมนี้แน่ๆ นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ ดอกไม้
ใช่ไหมอ่ะ แล้วว่าใช่ไหมอ่ะ
ไหนคะ ไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่ มันไม่เชื่อมกันนะลูก
อืม
มีไหนต้นไม้ต้นไม้
ไหนอะมา
อืม อันนี้ ไม่ใช่ อืม ดูว่าคุณป้าและคุณหลานจะใช้เวลาต่อนานไหมนะคะ
บอแมน มันบอแมน ไหนครับ ไม่ใช่อะค่ะ มันต้องให้มันเชื่อมต่อกันสิลูก
อืม
ที่จะโตซื้อให้ ไม่ได้นะ ยากจั ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไหนลูก มันกำลัง อยากให้เห็นน้องคูณนะคะ นี่ต้องมีตัวเชื่อม หืม
ที่โซโต
ไหนตกเหรอจุดซอนตกแล้วว่าอะไร ไหนผมเก็บก็ได้ลูกใกล้ๆผมขยับขยับ ได้ ได้แล้วใช่ไหมครับก็ไฟดูสิ อ๋อเป็นอันนั้นเหรออันนี้ นี่ ถูกไหมเอ่ย ถูกไหมถูกถูก นี่ไฟได้แล้วสี่ชิ้นแล้วเร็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 ววางวางวาง
ไม่ใช่
ใช่ลูกอยู่ตรงนี้ไงน้องคุณ ไฟทำถูกแล้วไงลูก
ไม่เป็นหางหมามา
ไหน ไม่ใช่นี่ลูกเนี่ยถูกแล้วเนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหมก็เห็นตัวนี้ไหมที่มันยืนอยู่ตรงเนี้ยนี่ไงนี่เป็นแขนมันเนี่ยตัวอะไรรู้อ่ะ
เห็น
เออเนี่ย นี่ครับ ถูกแล้วลูกว่าไฟเอ๊ะอย่าเถียงว่าไฟได้ไหมเนี่ย
ขอดู
นี่ไงลูก นี่ไงตัวเนี้ยเห็นไหมครับเออ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเป็นตัว ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเดี๋ยวเราต้องต่อก่อนแล้วเราถึงจะเห็นภาพป่ะ เนี่ย นี่ไงเห็นแขนมันไหมเนี่ย อันนี้เลยมา
มานี่ไง
ลูกอ้าวแล้วหายไปไหนชิ้นหนึ่งอ่ะที่ป้าฝ้ายต่อไปแล้วอ่ะ
โอ้รู้อะไร
นี่ ไม่ใช่อันนี้อันไหนนะ
ไม่เหรอ
ไหนครับไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ชิ้นอยู่นี่ ได้สี่ชิ้นแล้วลูกใกล้ใกล้ถึงความฝันละ
ผมเนี่ย
<laughs> ความฝันอันไกลโพ้น
ผมได้ไม่หาไม่เจอเลย มามามา
นี่ ไม่เจอละนี่นี่นี่ไงหน้าตัวตัว
เออ เป็นแบบนี้
เอ๊ะน้องคุณไม่ช่วยป้าฝ้ายเลยอ่ะดูป้าฝ้ายต่ออยู่คนเดียวเนี่ย จ๊ะ ฮะกินข้าวแล้วเหรอ ฮะ เที่ยงแล้วเหรอเนี่ย
ไม่รู้
ไม่น่าจะใช่นะครับ
เริ่ม
ไม่ใช่
เอ๊ะใช่นะถ้าคุณจะหมด หมดนาราแล้วนะ
<laughs>
ไหนนั่นเนี่ย ระบบนะ ไหนนะ ไม่มันไม่เชื่อมกันลูกต้องหาลูกที่มันต่อมาแล้วมันเชื่อมกันสิ หาได้แบบนี้ไป
เราต้องมีสมาธิไงลูก ก็ฝึกความอดทนไงครับ ค่อนข้างจะยากพอสมควรสำหรับเด็กน้อย นี่ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
ครับผม เดี๋ยวไฟต่อนะ
ถ้าต่อถ้าไปต่อเสร็จแล้ว
เดี๋ยวไฟเรียกผม เนาะ
นี่เป็นอะไร
ไหนลูก
นี่มันคืออะไร
นี่
เราสร้างบ้านให้
ใช่
อันนี้เป็นบ้านของเจ้าชายเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ บ้านเจ้าชาย
ฮะใช่แล้วครับ
จิ๊กซอว์หายไปหนึ่งชิ้นจ้า หายไปไหนจ้า หาสิจ้า อยู่ในกล่องหรือเปล่าจ้า อยู่ในกล่องไหมจ้า ไม่มีนะจ๊ะ เหลือหนึ่งชิ้นตรงนี้ค่ะ แต่ในกล่อง ในกล่อง โอ้ ในกล่องไม่มีเลย ต้องไปตามหาในห้องของเล่นของน้องคุณก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมา
ในที่สุดเจอแล้วค่ะ นี่ แม่จ้าไปเก็บมาได้ ที่น้องคุณเล่นอยู่ มันหล่นนะคะ นี่ ต่อหนึ่งสอง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เย้ด้วยฝีมือของฝ้ายคนเดียว น้องคุณ นี่ไปกินข้าวแล้ว ต้องใส่กรอบไว้ ว่านี่คือฝีมือของป้าฝ้าย เรามาดูรูปกันนะคะ นี่เป็น รูปตัวอย่าง และนี้เป็นรูป ที่เราทำได้ นี่มองเห็นไหมเอ่ย เห็นใช่ไหมคะ เป็นดินแดน แห่งอัศวินและเจ้าหญิงนะคะ โลกแฟนตาซี นี่จากนี้ นี่คือผลงานของป้าฝ้าย ซึ่งใช้เวลานานพอสมควร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า หก ห้าสิบสี่ ชิ้น ห้าสิบสี่ ชิ้น เหมาะสำหรับเด็กอายุ สี่ ขวบขึ้นไป <laughs> ถ้า ศูนย์ถึงสาม ขวบยังเล่นไม่ได้ นี่ก็คือป้าฝ้ายนะคะ ป้าฝ้ายเล่น เยี่ยมเลยนะคะ เยี่ยมเลย เยี่ยมจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูน้องคูณเล่นของเล่นกันต่อนะคะ